คนอื่นเขาโลภเราก็โลภเป็นเขาโกรธเราก็โกรธเป็นเขาหลงเราก็หลงเป็นไม่ต้องไปห้ามมัน อย่างคนมาด่าเราอย่างเงี้ยเราโกรธก็ไม่ต้องทำเป็นว่าฉันเป็นนักปฏิบัติฉันต้องไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธนะ หัวอกจะระเบิดแล้วเงี้ย ไม่ต้องทำตัวให้มันผิดธรรมชาติขนาดนั้น โกรธก็ได้โลภก็ได้หลงก็ได้ เห็นไหมเรียนกับหลวงพ่อนะใจดีใจดี จะโกรธก็ได้จะโลภก็ได้จะหลงก็ได้ แต่เราต่างกับคนอื่น คนอื่นเวลาโกรธนะเขาจะไปสนใจสิ่งที่ทำให้ไม่พอใจ เวลาเขารักเขาโลภ เขาจะไปสนใจในสิ่งที่เขาพอใจ เวลาเขาหลงนะเขาจะจับอารมณ์ได้ไม่ชัดเจน ของเราเป็นนักปฏิบัติเวลาโกรธ เราไม่สนใจไอ้คนที่ทำให้โกรธแต่เรารู้ว่าจิตกำลังโกรธ เวลารัก เราไม่วิ่งตามไปดูคนอื่นหรอกนะไม่ต้องไปดูเห็นสาวงามแล้วใจมันชอบเนี่ยไม่ต้องวิ่งไปดูดูที่ใจก่อนเนี่ยใจมันมีราคะเกิดขึ้นแล้วนะดูที่ใจ นะเวลาหลง รู้ทันเมื่อกี้จิตมันหลงไปเนี่ยใจมันก็จะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว นะ เราก็ยังกระทบอารมณ์เหมือนคนปกตินะนักปฏิบัตินะกระทบอารมณ์เหมือนคนปกติ กระทบแล้วจิตก็ปรุงแต่งเหมือนคนปกติ สิ่งที่ไม่เหมือนคนทั่วๆไปก็คือ เราย้อนมาสังเกตตัวเอง นะในขณะที่คนทั่วๆไปมันออกข้างนอกหมดเลย
เรื่องนี้พระอาจารย์อยากจะแนะนำถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เพราะบาง ญาติโยมบางท่านเนี่ย ยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าปฏิบัติดีพอ ด้วยความที่ความเข้าใจไม่พอนี่เอง มันจึงส่งผลให้ เกิด ความเข้าใจผิด ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิต แล้วไม่สามารถที่จะแก้ไข หรือทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นในจิต คลี่คลายไปได้ พระอาจารย์อยากจะบอกว่าอาการที่เกิดขึ้นในสิ่งที่โยมถามมาเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติ และมันยังอยู่ในหลักของการปฏิบัติอยู่ เนื่องจากว่าการที่เราได้ เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในจิต และอารมณ์เหล่านั้นมันยิ่งแสดงออกเพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็มี จิตคิดวนเวียนในเรื่องนั้น เรื่องนี้เป็นเครื่องบ่งบอกให้ทราบว่าการปฏิบัติของเราเริ่มได้ผล หลายคนอาจจะงงว่ามันจะได้ผลได้ยังไงมันเป็นอย่างนี้ การปฏิบัติธรรมอย่าเอาอารมณ์มาเป็นตัววัดว่า ข้อปฏิบัติเราดีหรือไม่ดี เพราะอารมณ์ไม่สามารถเป็นเครื่องวัดการปฏิบัติดีหรือไม่ดีได้ นะ มันวัดไม่ได้ ต้องใช้ความเข้าใจต้องใช้ความเห็นที่ถูกต้องเป็นตัวกำหนด ฉะนั้นการปฏิบัติ มันไม่ได้อยู่ที่การทำให้อารมณ์นั้นหายไปแต่เป็นการเห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับตนจริงๆการเห็นจริงๆก็คือเห็นเรื่องราว นะของอารมณ์ที่เกิดกับจิตแล้วจิตเราเข้าไปคลุกคลีกับอารมณ์ และ คิดต่อในอารมณ์นั้นย้ำๆซ้ำๆและเกิดการเพ่งโทษพูดมาทำให้เกิด ปัญหาเกิดความทุกข์ พระอาจารย์อยากจะบอกว่านี่คือส่วนหนึ่งของการปฏิบัติ แล้วการปฏิบัติอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ถอยหลัง มันไม่ได้ถอยหลังมันกำลังเริ่มเข้าไปเห็น ความจริงที่อยู่ในจิตที่มันซ่อนเร้นเรื่องราวต่างๆไว้ในภายใน การที่อารมณ์เหล่านี้ มันถูกแสดงออกจากสิ่งที่เข้ามากระทบ แล้วปรากฏเป็นอารมณ์ฟุ้งขึ้น จนทำให้เราเกิดการคิดพล่าน วนเวียนอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นและนำมาซึ่งความทุกข์ แล้วเราก็ไปลงความเห็นว่าการปฏิบัติของเราถอยหลัง ซึ่งการปฏิบัติของเราพระอาจารย์จะบอกว่าไม่ใช่การถอยหลัง แต่เป็นการเริ่มเข้าไปเห็น สิ่งที่มันอยู่ในจิตกิเลส อาสวะ อนุสัย ที่มันเกิดขึ้นจริงๆไม่ใช่อนุสัยที่เป็นตัวหนังสือไม่ใช่กิเลสที่เป็นตัวหนังสือไม่ใช่อาสวะที่เป็นตัวหนังสือแต่มันคืออาการจริงที่อยู่ในจิตนั่นแหละเราเริ่มเข้าไปเห็นแล้วเขาเริ่มเข้าไปรับรู้รับทราบแล้ว เป็นเพียงแต่ว่าความเข้าใจของเราไม่ได้นำไปสู่การทำความเข้าใจ บางคนบอกเอาแล้วอารมณ์เกิดฟุ้งอย่างเงี้ยเกิด สร้างความทุกข์ ให้กับตัวเราอย่างเงี้ยมันจะดีได้ยังไง นี่แหละ คือสิ่งที่ดีที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คิดดูว่ากิเลสเกิดขึ้นแล้วเราเห็นมันเนี่ย มันจะดีมันเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าการปฏิบัติในหลักอริยสัจเนี่ยเราอริยสัจมาจับเลยนะ เห็นทุกข์อย่างเดียวไม่ได้ต้องเห็นเหตุของทุกข์ด้วย คำว่าเห็นเหตุของทุกข์ก็คือเห็นกิเลสอนุสัยอาสวะที่เกิดกับจิตนั่นแหละ ไม่ใช่ไปเห็นที่ไหนเลยต้องเห็นเหตุมันด้วยคำว่าเห็นคือมันต้องเกิดขึ้นจึงจะเห็น ถ้ามันไม่เกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติในข้อสมุทัยสัจจะเพราะมรรคเนี่ยจะต้องปฏิบัติในเรื่องของทุกขสัจจะปฏิบัติในแง่ของสมุทัยสัจจะด้วยและปฏิบัติในแง่ของนิโรธ คือการดับไปของสมุทัย ประเด็นก็คือเมื่อสมุทัยยังไม่ได้ดับก็รู้ตามความเป็นจริงว่าสมุทัยยังไม่ได้ดับ เข้าใจอย่างนั้นเลยแล้วก็เอาสมุทัยนี่แหละมาเป็นตัวปฏิบัติโดยการกำหนดว่านี้คือสมุทัยนี่คือการเกิดขึ้นของสมุทัย สมุทัยกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกสมุทัยปรุงแต่งให้บอกอย่างเงี้ย ให้ทำอย่างเงี้ย